สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 28 ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ เอาได้ยังไงงานนี้เชียเรอร์เชียร์สาลิกาดงคว้าเดเคอาไปเฝ้าเสาดีกว่าไหมโดยการนี้อารันเชียเรอร์ตำนานกองหน้าของทางนิวคาสเซิลหนุนทีมเก่าให้เซ็นสัญญาดาบิด เดเคอาอดีตผู้รักษาประตูแมนยูที่ยังไม่มีสโมสรในตอนนี้สาลิกาดงแพ้คาบ้านให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปถึง 1-3 ในเกมล่าสุดทำให้ตอนนี้ทีมตามหลังสเปอร์ทีมอันดับ 4 ห่างเป็น 7 แต้มแถมแข่งมากกว่า 1 เกมกันอีกด้วยซึ่งเอ็ดดี้ฮาวต่างเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายโดยเฉพาะตำแหน่งผู้รักษาประตูที่เสียดิกโป๊ฟเมื่อหนึ่งที่เจ็บพักยาวซึ่งทางเชียเรอร์ก็อยากให้ทีมเก่าดึง DKR ไปร่วมทีมในมุมมองของผมผู้รักษาประตูและก็กองหน้าจะเป็นเป้าหมายหลักของพวกเขาเชียเรอร์ได้กล่าวกับทาง BBC Radio 5 Live แต่ว่าขอให้โชคดีกับการค้นหากองหน้าที่คุณต้องการใช้เงินมากพอสมควรเมื่อถูกถามเขาว่าจะเซ็นสัญญากับ DKR มาอยู่กับทางนิวคาสเซิลหรือไม่ทางเชียเรอร์ตอบว่าแน่นอนผมจะทำผมคิดว่านิวคาสเซิลต้องการผู้รักษาประตูและ DKR ก็อยู่ตรงนั้นผมรู้ว่าค่าจ้างมหาศาลแต่ว่าพวกเขาเองไม่ต้องการจะจ่ายค่าตัวในครั้งนี้นั่นยังไงแบบนี้มันจะไม่ win-win ทั้งสองฝ่ายหรอแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมานกันครับสโคเน้นอีริคเซ่นฟิตส่งเสริมฮอยลุนต่อไปโดยทางพอลสโคอดีตกองกลางของแมนยูนะฮะชี้ว่าการได้คริสเตียนอีริคเซ่นกลับมาลงสนามจะช่วยให้รัสมุสฮอยลุนโชว์ผลงานที่ดีขึ้นโดยกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กปลดล็อกประตูแรกในพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จแถมเป็นประตูชัยช่วยให้ทีมเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ 3-2 เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาและจากการวิเคราะห์ของสโคชี้ได้เลยว่าการกลับมาของเอริคเซ่นเนี่ยจะช่วยเสริม คุณภาพฮอยลุนได้อย่างเต็มเปี่ยมการมีเอริคเซ่นอยู่ในทีมจะช่วยได้สโคได้กล่าวกับทางพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นเขาสร้างความแตกต่างไปอย่างมากผมไม่คิดว่าเขาจะเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมขนาดนี้ในเกมแบบนี้แต่เขาเป็นนักเตะที่เมื่อทีมได้บอลเช่นเดียวกับทางเฟอร์นันเดสทั้งคู่รู้ดีนะว่าถ้าเด็กคนนี้หาช่องได้อย่างถูกต้องลูกบอลก็จะมาถึงทันทีโดยทางอีริคเซ่นเนี่ยหายหน้าหายตาไปนานและเขาเองนั้นเขาสร้างความแตกต่างให้กับทางทีมชุดนี้ได้อย่างมากบารันเองก็ทำได้ดีในการกลับมาอยู่ในทีมเช่นเดียวกันรวมถึงคุณภาพของกาซิเมโร่กันอีกด้วยผมคิดว่าภายใน 3-4 สัปดาห์ต่อจากนี้ไปจะเป็นทีมที่แตกต่างกันออกไปในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะผมเป็นว่างานนี้พอสโคนะฮะก็ยังเชื่อมั่นอยู่ว่าแมนยูนั้นจะไปได้ดีเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไป เรามาดูข่าวตานกันครับข่าวดีส่งท้ายปีเอาได้ยังไงแมนยูแฟนๆเนื้อเต้นเมสันเมาท์กลับคืนสู่สนามซ้อมโดยเมสันเมาท์กองกลางทีมแมนยูปรากฏตัวในสนามซ้อมเป็นครั้งแรกเมื่อวันพุธที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมาหลังได้รับอาการบาดเจ็บที่น่องนะฮะโดยเจ้าตัวนั้นเริ่มวิ่งเหยาะๆบนพื้นหญ้าในครั้งนี้ได้แล้ว โดยงานเมสันเมาท์นะฮะอดีตสตาร์ทีมเชลซีซึ่งร้างสนามไปนานตั้งแต่เกมบู๊กับทางลูตันทาวน์เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน เริ่มกลับมาซ้อมที่แคริงตันอีกแล้ว โดยเจ้าตัวนั้นยังต้องซ้อมเดี่ยวไปพลางๆก่อน แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่ผีแดงนั้นกำลังจะได้ดาวเตะทีมชาติอังกฤษกลับมาอยู่ในทีมสำหรับการเร่งในการสร้างผลงานในครึ่งหลังของซีซั่นนี้โดยก่อนหน้านี้เมสันเมาท์ก็เคยเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังมาแล้ว และมีปัญหาน่องตามมาอีกที่ทำให้สตาร์ในวัย 24 ปีรายนี้ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมในลีกให้กับผีแดงแค่ 4 นัดเท่านั้นรวมแล้วนับตั้งแต่ย้ายมาทางเชลซี เมสันเมาท์ยังสอยตาข่ายกับทางแมนยูไม่ได้จากการลงสนาม 12 นัด โดยเขาทำได้เพียงแค่ 1 แอสซิสต์เท่านั้นเองครับแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้แฟนๆก็หวังนะฮะว่าเมสันเมาท์นั้นจะกลับลงมาช่วยแมนยูให้เจ๋งปังระเบิดเถิดเทิงอีกครั้ง เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไง 8 ดีลสำคัญจ่ออุบัติขึ้นในตลาดนักเตะในช่วงเดือนหน้าเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วตลาดนักเตะหน้าหนาวจะเปิดทำการกันแล้ว ซึ่งแน่นอนนะว่ามันเป็นเปิดโอกาสให้นักเตะได้ย้ายทีมอีกรอบนะฮะ โดยเฉพาะสตาร์ดังในพรีเมียร์ลีกอย่างทางไอแวนโทนี่ คาวินฟิลิป และก็เจดอนซานโช ซึ่งคาดการณ์กันว่าจะไม่อยู่ในต้นสังกัดอีกต่อไปในช่วงเดือนหน้าต่อประเด็นที่ว่านี้เดอะมิเรอร์สื่อเมืองผู้ดีก็กะเกงออกมาแล้วว่าน่าจะมีพ่อค้าแข้ง 8 รายดังต่อไปนี้ที่สอแววจดปากกากับสโมสรใหม่ในครั้งนี้ เริ่มที่ไอแวนโทนี่ย้ายสู่ทางเชลซี โดยเดี๋ยวนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงเนื่องจากว่าโทนี่กองหน้าในวัย 27 ปี ของสโมสรเบรนท์ฟอร์ดถูกแบนยาว 8 เดือนข้อหาเล่นพนันฟุตบอล และจะพ้นโทษในช่วงกลางเดือนมกราคม ซึ่งเชื่อได้เลยว่าเจ้าตัวนั้นจะต้องการจะย้ายสังกัดเพื่อจะเปลี่ยนบรรยากาศให้กับชีวิตใหม่จากผลงานเมื่อช่วงซีซั่นก่อน โทนี่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง กระทุ้งประตูไปได้ทั้งหมด 20 ลูก จนกลายเป็นสมบัติล้ำค่าของทางเดอะบี ซึ่งหวังจะรับทรัพย์ 100 ล้านปอนด์ หากมีอันต้องเสียยอดกองหน้า ซึ่งยังคงเหลือสัญญากับพวกเขาอีกถึง 18 เดือนเท่าที่ผ่านมาอาร์เซนอลก็ตกเป็นข่าวหมายปองโทนี่เช่นเดียวกับทางด้านเชลซี หากแต่ว่าเมื่อดูสภาพมาสถานการณ์แล้ว สิงห์บลูซึ่งยังคงมีผลงานน่าเอือมระอาอยู่ ต้องการหัวหอกคนใหม่มากกว่าเดอะกันเนอร์ และมีทุนหนามากพอที่จะเซ็นสัญญากับเป้าหมายรายนี้ได้ คนต่อมาก็จะเป็นโดมินิกโซลันสกี้ย้ายสู่ทางอาร์เซนอลเชื่อได้ว่าหากทางอาร์เซนอลช่วยได้ตัวโทนี่มาร่วมทีม โซลันสกี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่พวกเขา พยายามเมินมองนะ ถึงขณะนี้เองหัวหอกทีมบอร์นมัธก็ซัดประตูในเกมพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 9 ประตูในวัย 26 ปี เขามีอายุน้อยกว่าสตาร์ทีมเบรนท์ฟอร์ด แม้อาร์เซนอลอาจสนใจโซลันสกี้ซึ่งยิงประตูพาทีมชาติอังกฤษชุด U17 ปีคว้าแชมป์โลกในปี 2017 แต่ทางเดอะเชอรี่เองนั้นไม่น่าจะเต็มใจขายนักเตะคนสำคัญ ซึ่งมีสัญญาจนถึงปี 2027 และเขามีค่าตัวที่แพงหูฉี่เอาเรื่องแน่นอนนะฮะ จึงบอกได้เลยนะว่าทีมเมืองหลวงจะต้องยอมจ่ายหนักอย่างแน่นอน หากต้องการได้โซลันสกี้ไปเสริมแผงเกมรุก คนต่อมาก็จะเป็นแซอูกิบราซี่ย้ายสู่ทางแมนยูอย่างที่เห็นกันนะว่าประสิทธิภาพในการสอยตาข่ายของแมนยูซีซั่นนี้น่าจะหดหู่โดยสิ้นดีโดยมาคัส แรชฟอร์ดซัดได้แค่2ตุงในทุกรายการ ขณะที่รัสมุส ฮอยลุนก็เพิ่งคำเป้าในเกมลีกอังกฤษจึงได้ทำให้เอริก เทนฮากถูกลืมนะว่าต้องการศูนย์หน้ารายใหม่ในช่วงเดือนมกราคมแม้จะไม่เป็นที่รู้จักมักจีของแฟนบอลเมืองผู้ดีมาก่อนก็ตามทีแต่ทางกีรัสซี่ดาวยิงในวัย 27 ปีของสโมสรสตุตการ์ดตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากทางผีแดงหลังเสริมผลงานในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันได้อย่างน่าประทับใจหัวหอกทีมชาติกินีกระทุ้งประตูให้กับมังม้าขาวในช่วงซีซั่นนี้ไปแล้วมากถึง 18 เม็ดจากการลงบู๊ 15 นัดแต่นอกจากแมนยูแล้วก็ยังมีอีกหลายทีมที่พร้อมจะดึงเขาไปร่วมชายคาทั้งทางเวสต์แฮม ฟูแล่มและก็เอซีมิลานนะ คนต่อมาก็จะเป็นอารอนแรมเดลย้ายสู่ทางเชลซีโดยอนาคตของแรมเดลถูกพูดถึงอย่างหนักนับตั้งแต่อาร์เซนอลเซ็นสัญญายืมตัวดาบิด มารยามาจากทางเบรนท์ฟอร์ดเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแถมตอนนี้นายทวารชาวสเปนิชขยับขึ้นเป็นประตูมือหนึ่งของมิเกลอาร์เตต้าอย่างเต็มตัวแล้วจึงทำให้นายทวารทีมชาติอังกฤษในวัย 25 ปีน่าจะย้ายสังกัดเพื่อจะคว้าโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องหลังที่ทางโรเบิร์ตซานเชสเจ็บเข่าเชลซีจึงตกเป็นข่าวกับแรมเดลทันทีถึงแม้ว่าขณะนี้จานเจอเจ เปโตรวิชจะเฝ้าเสาให้กับสิงห์บลูได้ไม่เลวร้ายก็ตามทีมักจะมีการเก็งกะนะว่าทางเศรษฐีลอนดอนไม่คิดจะเซ็นสัญญากับมือกาวทีมปืนใหญ่เนื่องจากต้องการจะให้โอกาสเปโตรวิชโชว์ฝีไม้ลายมือแต่ว่าสถานการณ์สามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอจนกว่าจะผ่านพ้นในช่วงเดือนมกราคมเนื่องจากนิวคาสเซิลเองก็ส่อแววสนใจแรมเดลเช่นเดียวกันหลังจากทางนิกโป๊ปได้รับอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ ต่อมาก็จะเป็นดาบิด เดเคอาย้ายสู่ทางนิวคาสเซิลจนป่านนี้แล้วทาง เดเคอา ยังไม่มีสังกัดเลยนับตั้งแต่อำลาแมนยูเมื่อเดือนกรกฎาคมกระทั่งระยะหลังจอมหนึบในวัย 33 ปีถูกตั้งข้อสังเกตนะว่าจอจะเซ็นสัญญากับสาริกาดงเนื่องจากว่าโป๊ปน่าจะร้างสนามไปนานจนถึงช่วงเดือนเมษายนหรือไม่ก็พฤษภาคมด้วยประสบการณ์ที่โชคโชนในพรีเมียร์ลีกอีกทั้งคว้ารางวัลถุงมือทองคำเมื่อช่วงซีซั่นก่อน เดเคอา จึงดีพอที่จะเล่นในลีกระดับสูงต่ออย่างไร้ปัญหาแถมเจ้าตัวไม่มีท่าทีนะว่าจะ retire จึงถือว่าเป็นดีลที่น่าจับตามองมากที่สุดว่าสุดท้ายแล้วเขาจะหวนคืนสู่ลีกเมืองผู้ดีมาร่วมงานกับเอ็ดดี้ฮาวในครั้งนี้หรือไม่ คนต่อมาก็จะเป็นชูเอาปารินญาย้ายสู่ทางบาเยิร์นมิวนิก โดยเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมามิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยเกือบได้ย้ายไปค้าแข้งกับเสือใต้อยู่แล้วแต่สัญญาเป็นอันล่มลงไปก่อนก่อนจะปิดตลาดเนื่องจากว่าฟูแล่มไม่อาจจะหาตัวแทนเขาจึงได้ปฏิเสธปล่อยตัวนักเตะไปอย่างไรก็ตามเป็นที่เชื่อกันว่าทีมแชมป์ลีกเมืองเบียร์จะสนใจดึงเขาไปเสริมทัพแต่ในขณะนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ลิเวอร์พูลก็กระหายในการเซ็นสัญญากับดาวเตะวัย 18 รายนี้เช่นเดียวกันโดยที่น่าจะต้องควักกระเป๋าจ่ายประมาณ 50-60 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะ และคนสุดท้ายนะผมงานนี้ก็จะเป็นจาดอนซานโชย้ายไปสู่แอร์แบไลซิกไม่ต้องบอกก็รู้อยู่แล้วว่าซานโชหมดอนาคตกับแมนยูเต็มบดาเรียกว่าอย่างถาวรแล้วนะฮะหลังมีปัญหากับเอริกเทนฮากและไม่ได้ลงเล่นกับทางทีมอีกเลยนับตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงเวลานี้ในช่วงวัย 23 ปีแน่นอนว่าดาวเตะชาวอังกฤษเจ้าของค่าตัว 73 ล้านปอนด์ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรเนื่องจากสมัยเป็นขุนพลทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เขามีผลงานยอดเยี่ยมยิงไปได้มากถึง 38 ประตูกับอีก 51 แอสซิสต์จากการลงเล่นกับลีกเมืองเบียร์ 104 นัดโดยล่าสุดก็มีข่าวเปิดเผยนะว่าไลป์ซิกสนใจเซ็นสัญญากับเขามากที่สุดในเวลานี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงชินครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ